สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาจัดเด็ค หนึ่งห้าห้าเก้า Black Magician นะครับอ่า เด็คนี้เนี่ยเป็นเด็คประเภท Mid Range นะครับที่มีความสามารถในการสเปรย์มอนนะครับการรีไซเคิลของกลับมาใช้นะครับยังไม่ได้เก่งเท่ากับเด็ค meta อื่นๆนะครับ แต่ว่าเด็คนี้จัดพอสนุกสนุกได้นะครับแล้วก็ยังมีบอสสุดขี้โกงนะครับที่ตอนนี้ทางญี่ปุ่นได้โดนแบนไปแล้วนะครับ ก็มาดู deck list กันนะครับใบแรกนะครับ Illusion Magician นะครับใบนี้สำหรับคนที่ซื้อสามกล่องก็ ใส่สามใบได้เลยนะครับ Dark Magician นะครับหรือว่า Black Magician การ์ดนี้แล้วแต่คนชอบนะครับหนึ่งใบก็ได้สองใบก็ได้สามใบก็ได้นะครับต่อไปครับ Black Magician Girl นะครับใบนี้ผมใส่แค่ใบเดียวพอนะครับ Magician Soul ครับใบนี้ใครมีสามใส่สามนะครับเป็นใบเก่งนะครับ Magician Rod นะครับใครมีสามใส่สามนะฮะที่เมอุสนะครับมังกรฟิวชั่นนะฮะการ์ดนี้จริงๆถ้าใคร deck เหลือแล้วนะครับก็ใส่หนึ่งใบพอนะครับแต่ว่าผมซื้อมาสองกล่องก็เลยใส่ไปสองนะครับ Illusion Magician นะครับใบนี้สำหรับใครที่ deck พอแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่ไปหนึ่งใบมหัดใส่หนึ่งใบนะครับ ต่อไปเป็นเวทกับดักนะครับ Circle ครับใส่สองใบ ใครมีสามอยากจะใส่สามก็ไม่ว่ากันนะครับ Soul Servant ใบเก่งครับใครมีสามใส่สามได้เลย เวท Field Salvation นะครับใส่หนึ่งใบ Bond Between Student and Teacher นะครับอ่ะใส่หนึ่งใบ Black Burning Attack นะครับใส่หนึ่งใบ Secret of Magician นะครับหนึ่งใบ Magical Life Fusion นะครับหนึ่งใบ Eternal Soul นะครับ กับดักนี้ใครจะใส่หนึ่งใบก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่สองใบเพราะว่าผมซื้อมาสองกล่องนะครับทำให้การ์ดใน deck ไม่พอนะฮะมาดูที่ Extra Deck นะครับ Extra Deck ที่ได้มาจากกล่องนี้นะครับจะเป็น แน่นอนครับ Red Eye Dark Dragoon นะครับใบนี้มีคำแนะนำการใช้นะครับคือใช้กับ deck Dark Mage หรือว่าใช้กับ Red Eye ยังพอไหวนะครับแต่ว่าคำแนะนำคืออย่านำไปผสมกับ deck อื่นนะครับเพราะว่าจะทำให้ deck อื่นมันเก่งเกินไปนะครับต่อไป The Dark Magician นะครับใส่สองใบ Master of Chaos นะครับสองใบ Dragon Knight นะครับใส่สองใบเหมือนกัน Dark Cavalier หนึ่งใบครับ Magical Knight of Dragon นะครับหนึ่งใบ Illusion Magician นะครับหนึ่งใบ อ่าต่อไปจะเป็นการ์ดสามัญที่กล่องนี้ให้มานะครับแน่นอนครับ แอดสามใบนะครับ แอดเนี่ยจริงๆกล่องนี้ผมได้มาสองนะครับแต่ว่าผมมีอยู่แล้วใบหนึ่งก็ใส่ไปสามนะครับ Preparation of List ใครซื้อมาสามใส่สามนะครับเอาไว้ search Illusion Magician นะครับ Imper นะครับใส่สามนะครับ Skill Drain นะครับผมแนะนำให้ใบนี้ใส่แค่หนึ่งใบก็พอนะครับเพราะว่า ใส่เยอะเกินมันอาจจะขึ้นมือบ่อยนะครับอาจจะทำให้เพื่อนเกลียดเอาได้นะครับการนี้บอกว่าจ่าย หนึ่งพัน แล้วเอฟเฟกต์มอนบนสนามทั้งหมดจะใช้การไม่ได้นะครับอ่าได้เลยฮะต่อไป main deck ที่เสริมมาจากกล่องอื่นๆนะครับใบแรกแน่นอนครับขาดไม่ได้ทุก deck นะครับ Maxi สามใบครับ Effect Veiler สองใบครับ Call by the Grave สองใบครับโดยทั้งสามใบนี้นะครับผมหามาจากกล่องของ ซอสโซนะครับทั้งหมดเลยต่อไปจะเป็นของเสริมจาก Extra Deck นะครับใบแรกนะครับ ไอ พี Masquerena นะครับหนึ่งใบ Nightmare Phoenix ครับหนึ่งใบ Nightmare Unicorn ครับหนึ่งใบ Selene นะครับหนึ่งใบ แล้วก็การ์ดปิดสุดเก่งนะครับ Access Code Talker นะครับหนึ่งใบ ก็ทั้ง ห้า ใบนี้นะครับ ผมหามาจากชุดของ หนึ่งห้าสี่ นะครับ Sofa Court มาอธิบายมอนสเตอร์พิธีกรรมอย่าง Illusion of Chaos ก่อนนะครับ การ์ดใบนี้นะครับเราไม่ได้เอามาพิธีกรรมนะครับ แต่ว่าเราจะเอามาใช้เอฟเฟกต์แรกนะครับ เอฟเฟกต์ที่เราจะใช้นะครับก็คือโชว์การ์ดใบนี้บนมือนะครับ จากนั้นให้นำมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ หรือว่ามีคำว่า Black Magician อยู่ในชื่อหรือเอฟเฟกต์นะครับจาก deck ขึ้นมือได้ ซึ่งหลักๆนะครับเราจะนำมา search Magician Soul นะครับหรือว่า Magician Rod นะครับที่เป็นการ์ดใบเปิดของ deck นี้ จากนั้นถ้าเรา search เสร็จแล้วนะครับก็ให้นำตัวเองนะครับหรือว่าการ์ดใบอื่นที่เราไม่ได้ใช้นะครับเก็บกลับเข้า deck นะครับอ่าถือว่าเป็นการ์ดสำหรับเปลี่ยนมือนั่นเองนะครับผม ผมจะแนะนำการ์ดให้รู้จัก สอง ใบนะครับ โดย สอง ใบนี้จะเป็นตัวทำคอมโบหลักของ deck นะครับ ใบแรกจะเป็น Magician Rod นะครับ มี สอง เอฟเฟกก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ normal สำเร็จนะครับ จะสามารถ search การ์ดที่ติดชื่อ Dark Magician หรือว่ามีคำว่า Dark Magician อยู่ในเอฟเฟกนะครับขึ้นมือได้ หนึ่ง ใบนะครับ จะเป็นเวทกับดักหรือว่า search Dark Magician ก็ได้นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกในสุสานนะครับ เมื่อเราใช้งานการ์ดเวทกับดักนะครับ เราสามารถสังเวยมอนสเตอร์ Spellcaster นะครับ Spellcaster ก็คือเผาผู้ใช้เวททั้งหลายนะครับอ่ะสังเวยหนึ่งตัว แล้วก็เก็บไปนี้ขึ้นมือนะครับ ใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็น Magician Soul นะครับ Magician Soul นะครับ มีเอฟเฟกบนมือก็คือส่งการ์ดนะครับที่ติดชื่อ Dark Magician อยู่ในเอฟเฟกหรือว่าอยู่ในชื่อนะครับอ่าจาก deck ลงสู่สุสานนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกทับนะครับ ระหว่างอัญเชิญการ์ดนี้จากมือนะครับ ลงบนสนามแบบพิเศษ กับอีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือทิ้งการ์ดใบนี้นะครับจากมือลงสู่สุสานแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ Black Magician หรือว่า Black Magician Girl จากในสุสานได้นะครับ แล้วก็มีอีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกเมื่ออยู่บนสนามนะครับ เราสามารถส่งการ์ดเวทมนต์หรือว่าการ์ดกับดักที่อยู่บนสนามหรือว่าอยู่บนมือนะครับ ได้มากสุด สอง ใบนะครับ แล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมาเท่ากับจำนวนการ์ดที่ส่งลงไปนะครับ ส่ง หนึ่ง จั่วหนึ่งนะครับ ส่ง สอง จั่วสองนะครับ มาดูกันที่คอมโบแรกนะครับ คอมโบแรกใช้การ์ดสองใบ ใช้ Magician Rod แล้วก็ Magician Soul นะครับ เริ่มคอมโบโดยการ normal summon Magician Rod นะครับ Effect Magician Rod ให้เรา search เป็นมังกรนะครับ จากนั้นให้เราใช้เอฟเฟกของ Magician Soul นะครับทำการทิ้งเป็น Dark Magician นะครับ จากใน deck ลงสู่สุสานนะครับ เป็นค่า cost นะครับ จากนั้นเลือกใช้เอฟเฟกที่สองนะครับ ก็คือทิ้งตัวเองนะครับ เพื่อ Special Summon Black Magician จากในสุสานแบบพิเศษนะครับ อ่า ต่อไปเอฟเฟกของ Timaeus นะครับ สังเวย Magician Rod นะครับ เพื่อ Special Summon ตัวเอง เอฟเฟก Timaeus นะครับ สั่งฟิวชั่นนะครับ โดยใช้ Timaeus แล้วก็ Dark Magician อัญเชิญเป็น Red Eye the Dark Dragoon นะครับ อ่าคอมโบแรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับพอจบนี้มี Red Eye นะครับ Red Eye นี่เอฟเฟกมันค่อนข้างขี้โกงนะครับเอฟเฟกของ Red Eye Dark Dragoon นะครับเอฟเฟกแรกนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้งานการ์ดเวทกับดักหรือว่าเอฟเฟกมอนนะครับเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับเป็นใบอะไรก็ได้นะฮะทำให้การสั่งใช้งานนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งด้วยนะครับเมื่อทำสำเร็จนะครับการ์ดใบนี้จะได้ Attack เพิ่มขึ้น พัน นะครับซึ่ง Attack ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะอยู่ตลอดไปนะครับส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับ turn ละครั้งนะครับในช่วง main phase ของเราเราสามารถทำลายมอนสเตอร์ฝั่งตรงข้ามได้เท่ากับจำนวนมอนสเตอร์ปกติที่ใช้ฟิวชั่นเป็นการ์ดใบนี้นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้อัญเชิญมาจากทีมิอุสหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ Dark Magician หนึ่งใบ จะเห็นว่ามี monster ปกติที่ใช้เป็นวัตถุดิบหนึ่งใบนะฮะ ดังนั้นการ์ดใบนี้จะได้ยิงมอนฝ่ายตรงข้าม turn ละครั้งนะครับ ซึ่งถ้ายิงสำเร็จนะครับ ก็ให้ทำความเสียหายแก่ life point ฝ่ายตรงข้ามด้วยเท่ากับ Attack ของ monster ที่ทำลายไปนะครับ คอมโบต่อไปเป็นคอมโบ two card เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นโดยการ normal summon นะครับ Magician Rod Effect Magician Rod ครับ search เวทมนต์ Soul Servant นะครับ จากนั้นใช้เอฟเฟกของ Magician Soul นะครับทำการทิ้ง cost เป็น Dark Magician นะครับ จ่าย deck ลงสู่สุสาน จากนั้นให้ใช้เอฟเฟกที่สองนะครับ ก็คือทิ้งตัวเอง แล้วก็ Special Summon Dark Magician จากในสุสานนะครับลงมา จากนั้นให้เราใช้นะครับ Soul Servant Effect Soul Servant นะครับ ให้นำ The Bond Between Teacher and Student นะครับ นำมาไว้บนสุดของ deck นะครับ Effect Soul Servant นะครับ remove การ์ดนี้จากสุสานนะครับ จะได้จั่วหนึ่งนะฮะ ก็เราก็จะจั่วได้เป็น The Bond นะครับ ใช้ The Bond นะครับ เมื่อเราคุม Dark Magician อยู่บนสนามนะครับ เราก็จะสามารถ Special Summon Dark Magician Girl จากใน deck ลงมาได้นะครับ อ่า หลังจากเรา special สำเร็จนะครับ ให้เรานำการ์ด Black Burning Attack นะครับ มาเซตนะฮะ บอร์ดจบเราก็มีเท่านี้นะครับ เข้า turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เรามีเวทฉับพลันนะครับ Dark Burning Attack นะครับ เอฟเฟกบอกว่าถ้าเรามี Dark Mage นะครับ แล้วก็ Dark Mage Girl อยู่ในสนามเนี่ย เราสามารถทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทำลายมอน ทำลายเวทกับดัก ทำลายได้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นคอมโบ two card ระหว่าง Magician Rod แล้วก็ Magician Soul เหมือนเดิมนะครับ เริ่มคอมโบโดยการ Normal Summon Magician Rod นะครับ เอฟเฟกนะครับ ให้ search เป็น Soul Servant นะครับ จากนั้นถ้าเราใช้เอฟเฟกของ Magician Soul นะครับ ให้เราทิ้ง Dark Magician นะครับ จาก deck ลงสู่สุสานเป็นค่า cost นะครับ ให้เราใช้เอฟเฟกแรกนะครับ ก็คือ Special Summon ตัวเองนะฮะ จากนั้นใช้เวทนะครับ Soul Servant นะครับ Effect Soul Servant บอกว่าให้นำการ์ดที่ติดชื่อ Dark Magician นะครับ หรือว่ามีคำว่า Magician อยู่ในเอฟเฟกนะครับนำไปไว้บนสุดของ deck นะครับ ให้เราเลือกเป็น Magician Salvation นะครับ ให้นำมาไว้บนสุดของ deck นะครับ อย่าเนียนเก็บขึ้นมือนะ อ่าจากนั้นเอฟเฟกของ Soul Servant นะครับในสุสาน remove การ์ดนี้ออกจากเกมจะได้จั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดที่ติดชื่อ Palladium Dark Magician หรือว่า Dark Magician Girl ที่อยู่บนสนามหรือในสุสานนะครับ ซึ่งในที่นี้ทั้งบนสนามแล้วก็ในสุสานนะครับ มี Dark Magician เพียงตัวเดียวนะครับดังนั้นเราก็จะได้จั่วหนึ่งซึ่งแน่นอนครับเราก็จะจั่วได้เป็น Magician Salvation ที่เรานำมาแปะไว้จาก Soul Servant นั่นเองนะครับ จากนั้นให้ใช้เวทมนต์ field นะครับ Salvation Effect เมื่อใช้งานนะครับ ให้นำกับดัก Eternal Soul นะครับจาก deck มาเซตนะครับ ลงมาเซตเลยนะ อ่าเซตไปอย่างนี้ จากนั้นเอฟเฟกของ Magician Soul นะครับบนสนามทำการทิ้งการ์ดเวทหรือว่ากับดักที่อยู่บนสนามหรือบนมือนะครับ มากสุดสองใบนะครับ ก็ให้เราเลือกทิ้งเป็น field นะครับหนึ่งใบก็พอนะครับ จากนั้นจะได้จั่วการ์ดตามที่ทิ้งไป ทิ้งหนึ่งใบได้จั่วหนึ่งใบนะครับ จริงๆบอร์ดจบจะมีเท่านี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใส่ของเสริมอย่าง ไอ พี แล้วก็ Phoenix นะครับ เราจะเล่นต่อโดยการใช้ Magician Soul แล้วก็ Magician Rod นะครับ สองตัวลิงก์ขึ้นเป็น ไอ พี นะครับ พอถึง turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เราก็จะเปิดกับดักนะครับทำการชุบ Dark Magician ขึ้นมานะครับ อ่า หลังจากที่เราชุบขึ้นมาก็เราจะมีเอฟเฟกของ ไอ พี นะครับ สั่งลิงก์ใน turn ฝ่ายตรงข้ามใช้ ไอ พี กับ Dark Magician เป็น Nightmare Unicorn นะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็เล็งการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบแล้วเตะกับ deck นะครับ อ่า จะทำให้เรามี combo นี้นะฮะ ต่อไปผมจะมาบอก trick เล็กๆนะครับ ระหว่าง Soul Servant แล้วก็ Circle นะครับ เริ่มต้นโดยการใช้เวทต่อเนื่อง Circle นะครับ เอฟเฟกของ Circle บอกว่าเมื่อใช้งานนะครับ ให้เปิด Top Deck ดูนะครับสามใบนะครับ แล้วก็ถ้าเราเจอการ์ดที่ติดชื่อ Dark Magician หรือว่ามีคำว่า Dark Magician อยู่ในเอฟเฟกนะครับ เราสามารถหยิบขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็สับอีกสองใบที่เหลือกลับเข้า deck นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดนะครับ ให้เรา chain ต่อเลยด้วย Soul Servant นะครับ เอฟเฟก Soul Servant บอกว่าให้นำการ์ดที่ติดชื่อ Dark Magician นะครับ ไปไว้บนสุดของ deck นะฮะ ก็เราก็นำการ์ดที่เราต้องการนะครับ ไปไว้บนสุดของ deck นะครับ ในที่นี้ผมต้องการ Magician Rod นะครับ ก็นำ Magician Rod นะครับ มาไว้บนสุดของ deck จากนั้นเมื่อ Circle Resolve นะครับ เราก็จะสามารถเปิดดู Top Deck สามใบนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเปิดเจอใบที่เรานำมาแปะไว้ด้วยเอฟเฟกของ Soul Servant หนึ่งใบอย่างแน่นอนนะครับอ่าส่วน สอง ใบที่เหลือก็เป็นใบอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็หยิบใบที่เราต้องการมาแล้วก็สับที่เหลือกลับเข้า deck นะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับของเจ้า Magician Soul นะครับอ่าโดยผมจะให้สถานการณ์นี้นะครับมี Skill Drain หงายหน้าอยู่บนสนามเรานะครับ Skill Drain เนี่ยบอกว่าทำให้เอฟเฟกของ monster ที่ใช้งานบนสนามนะครับไร้ผลนะครับ แล้วก็ negate เอฟเฟกของ monster ทั้งสนามเลยนะครับอ่าการนี้จะช่วยเราได้มากนะครับ เมื่ออยู่ใน turn ฝ่ายตรงข้าม monster ของฝ่ายตรงข้ามนะครับแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าว่าเขาแก้ Skill Drain ของเราไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี้ยมันโดนทั้งสนามนะครับ ดังนั้นฝ่ายเราเนี่ยก็โดนไปด้วยนะครับ แต่ว่า deck นี้มีวิธีแก้นะครับ สมมติว่าเรามี Magician Soul นะครับอยู่บนสนามเอฟเฟกของ Magician Soul บอกว่าให้ส่งการ์ดเวทกับดักบนมือหรือว่าสนามนะครับลงสุสาน จากนั้นให้จั่วการ์ดตามที่ส่งลงไปนะครับ สมมติว่า Skill Drain นะครับหงายหน้าอยู่บนสนามแล้วเราทำ combo ต่อไม่ได้นะครับแต่อยากจะเคลียร์เจ้า Skill Drain นะครับออกไป เราสามารถใช้เอฟเฟกของ Magician Soul บนสนามนะครับทำการส่ง Skill Drain นะครับลงไป แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีเวทกับดักที่ไม่ได้ใช้ใบอื่นอีกก็ทิ้งได้อีกนะครับสูงสุดสองใบนะครับ จากนั้นให้จั่วการ์ดขึ้นมาตามการ์ดที่ส่งลงไปนะครับ ในที่นี้ผมทิ้ง Skill Drain ไปหนึ่งใบก็จะได้จั่วหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ว่าทำไม Magician Soul ถึงสามารถกดเอฟเฟกและทิ้ง Skill Drain ได้ทั้งที่มันหงายหน้าอยู่บนสนาม เพราะว่าเอฟเฟกของ Magician Soul นะครับตอนที่ทิ้งเนี่ยมันทิ้งเป็น cost นะครับ cost ของการใช้เอฟเฟกก็คือเอฟเฟกนั้นจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราจ่ายอะไรสักอย่างไปก่อน ซึ่งสิ่งที่เราจ่ายเนี่ยคือเราจ่าย Skill Drain เป็นค่า cost นะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายในการใช้เอฟเฟกเราค่อยใช้เอฟเฟกดังนั้น Magician Soul ถึงใช้เอฟเฟกได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็น combo ทรี card นะครับระหว่าง Illusion Magician นะครับแล้วก็ Magician Rod นะครับแล้วก็การ์ดอะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้นะครับหนึ่งใบเริ่มต้นโดยการใช้เอฟเฟกของ Illusion Magician นะครับโชว์ตัวเองให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับ จากนั้นก็ ทำการ search เป็น Magician Soul นะครับ ถ้าบนมือถือ Magician Rod นะครับ ให้ search Magician Soul ถ้าบนมือถือ Magician Soul นะครับ ให้ search เป็น Magician Rod นะครับ อ่า จากนั้นให้เก็บการ์ดจากมือหนึ่งใบนะครับ กับกล่อง deck ก็เก็บเป็นใบที่เราไม่ได้ใช้นะฮะ จากนั้นให้เรา normal summon นะครับ เป็น Magician Rod นะครับ Effect Magician Rod ให้เรา search เป็น Secret of Dark Magician นะครับ จากนั้นนะครับใช้ Effect ของ Magician Soul นะครับทำการทิ้งคอร์สเป็น Dark Magician นะครับ จาก deck ลงสู่สุสานนะครับ จากนั้นก็ใช้เอฟเฟกที่สองนะครับ ทิ้งตัวเองแล้วก็ Special Summon Dark Magician จากสุสานลงมาบนสนามนะครับ มาถึงตอนนี้ก็เข้า Battle Phase นะครับ ใช้ Magician Rod นะครับ พันหกร้อย ตี Dark Magician นะครับ สองพันห้าร้อย ก็ตีนะครับ จากนั้นนะครับในช่วง Battle Phase ให้เราใช้ Secret นะครับ สั่ง Fusion โดยใช้ Illusion Magician แล้วก็ Dark Magician นะครับ บนสนามเป็นวัตถุดิบนะครับ อัญเชิญเป็น Master of Chaos นะครับ Effect Master of Chaos นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ฟิวชั่นลงมานะครับ จะสามารถเลือกบอลมืดหรือแสงนะครับ ในสุสาน special ได้นะครับ เราไม่สามารถ special มอนพิธีกรรมได้นะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะเลือกเป็น Dark Magician นะครับ ตอนนี้เราก็ยังสามารถตีได้อีก สอง รอบนะครับ ก็คือ Master of Chaos ก็ตีได้นะครับ สามพัน แล้วก็ Dark Magician ที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมาใหม่ก็ตีได้อีกครั้งนะครับ สองพันห้าร้อย เบ็ดเสร็จแล้ว combo นี้นะครับ เราจะสามารถสร้าง damage ได้สูงสุดถึง เก้าพันหกร้อย นะครับนะสำหรับ deck นี้ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลาย combo นะครับ ที่ผมยังไม่ได้เอามานำเสนอ ซึ่งถ้ามีเวลาคิดมากกว่านี้ ผมอาจจะมี combo หลากหลายก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมานำเสนอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ